อ๋ออ๋อยิ้มหวาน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  ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแอปแอปด้วยแอปด้วยสวยแอปสวยสวย แอปสวยครับผม โอ้โหโอ้โห สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงเช้าครับผม มาดู หมูอ้วนนะครับ ดูความน่ารัก ช่วงเช้าๆนะครับ เอาอีกแล้วครับผม โอ้โหโอ้โห ดูความน่ารักของเขาโอ้โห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  อะไรครับ พี่หลงมาเล่นหน่อยพี่หลง พี่หลงมาเล่นกับดาวหน่อยดาวไม่มีเพื่อนครับ อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋ออ๋อยิ้มหวาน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  ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแอปแอปด้วยแอปด้วยสวยแอปสวยสวย แอปสวยครับผม โอ้โหโอ้โห หมดแรงใช่ไหม หมดแรงดีดแล้วใช่ไหม เอาอะไรดี หนูๆนี่มันมีความสุขแล้วลูก เป็นหนุ่มแล้ว3 ขวบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย หมดแรงครับลุกขึ้นไม่ไหวครับ แม่ๆครับพ่อครับ FC ครับ มาช่วยผมลุกขึ้นหน่อย ลุกไม่ได้ครับ โห เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลุกไม่ไหวครับ โอ้โชว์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 งูเขียว ผมโชว์งูเขียวครับโอ้โห กลมบักเอ้ยอ้วนเอ้ย ผมชื่อดาวมงคล หลักแสนสนใครเห็นก็ชื่นใจ พี่ชายผมชื่อพี่เดือน แป้ง ให้ พี่อารมณ์ ใจอ้วน เดี๋ยวโชว์ใหญ่ละแอบเบลแอบเบลแอบเบล แอบเบลหน่อยแอบเบลหน่อยอ้วน ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ครับ โชว์ไม่ได้ครับแม่แม่ครับ ขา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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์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 อะไร เออเออเออ เอ้ยเด็กน้อยเอ้ย โอ้โอ้โอ้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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 เป็นทหารแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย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  ทหารดาวเหรอเอ้ยเฮ้ย ไปไป หาเรื่องพี่หลงแล้วหาเรื่องพี่หลงแล้ว เอ้ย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 อยากเล่นกับพี่หลงพี่หลงพี่หลงระวังนะครับ เอา เอ้ยไปปาทรายใส่เขาอีก เขาทำความสะอาดให้ไปปาทรายใส่เขาอีก เอ้ยเฮ้ย <laughs> ปาใส่เซเว่นเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
ถอยถอยนะถอย
ถอยถอยถอย หลงจัดการเลยหลง จัดการเลย เอ้ย นี่เซเว่น เอ้ย เขาทำความสะอาดให้ไปปาทรายใส่เขาอีก เฮ้ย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  เฮ้ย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  อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าบายบายสวัสดีครับ